สวัสดีป้าป้านี่ว่ามีกุ้งด้วยเมื่อวานมวนบอ รีวิวรถแห่หน่อยจ้ารีวิวรถแห่ที่เจนนี่ร้องเพลงแล้วก็ที่เจนนี่เล่นที่เจนนี่ entertain นะคะเอาแบบไม่อวยเลยได้ไหมคะ ขอไม่อวยนะขอแบบความคิดแต่ละคนเลยว่ารู้สึกยังไงนะคะกับการร้องเพลงบนรถแห่กับการแสดงโชว์ที่แบบเราร้องเพลงบนรถแห่นะคะ ก่อนสิรีวิวอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋ว EP 23 นะคะ 23 นี้เปิดตัวรถแห่เนาะเราได้ดูไปแล้วนะเมื่อวานนี้นะคะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะสำหรับสัญญาณที่แบบว่าที่อาจจะตัดไปนะคะเพราะว่าเนื่องด้วยฝนตกด้วยนะคะเมื่อวานนี้ฝนตกเนาะแต่กองเพิ่นกะฝนทั้งอย่างนั้นเนี่ยค่ะต้องกราบขออภัยแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะคะที่สัญญาณอาจจะขาดตกบกพร่องนะคะแล้วก็ ขาดขาดหายก็แลนน้ำกันละสันเด้อถือเสื้อถือสาดแลนน้ำมันไล่สด คักๆเด้อนะคะกราบขออภัยน้ำนะคะเมื่อวานฝนตกแต่ว่าพวกเราก็สู้นะคะเพราะว่าหนึ่งแม่แม่ FC ทุกท่านที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาดูเกือบ 5,000 คนเพิ่งเปิดขายได้มือเดียวนึงนะคะที่รักนะคะเกือบ 5,000 คนนะคะแล้วก็วันที่ 6 นี้นะคะเราจะไลฟ์สดสตรีมมิ่งนะคะเป็นละครเวทีนะคะเป็นละครเวทีเรื่องชีวิตนะคะที่เราจะต้องมาประชันกันเองนะคะในโตเกียวมิวสิกนะคะว่าแต่ละโชว์จะออกมาเป็นแบบไหนโชว์ใดศิษนะนะคะ ไม่มีที่ติเลยขอบคุณค่ะใช้รองพื้นอะไรคะหนูใช้ของเซเว่นนะคะที่รักตัวนี้นะหนูยัง เดี๋ยวพี่จะเตยเขา ใช้ของเซเว่นนะคะมันเป็นแบบ BB ที่รักมันเป็น BB แล้วก็มันมีส่วนผสมของมะเขือเทศซึ่งหนูใช้ตัวเดียวเลยไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ไม่ต้องอะไรแต่ว่าในเนี้ยมันมีคอนซีลเลอร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบว่า เอาไว้ปกปิดนะคะแต่ว่าหน้าเจนมันไม่มีอะไรให้ปกปิดไง เสียอธิบายซูฟังจะซื้อว่ามันยังดอกค่ะให้ทุกคนออกความคิดเห็นได้เลยเต็มที่นะคะหนูไม่ว่านะไม่ต้องกลัวแล้วก็ใครออกความคิดเห็นมาที่ไม่ค่อนข้างไม่โอเคอ่ะห้ามลุมนะคะห้ามหยุมกัน วันนี้จะไปทำพาสปอร์ตนะคะไปทำพาสปอร์ตแล้วก็ จะไปเยี่ยมวิทย์นะคะจะไปเยี่ยมวิทย์ที่โรงพยาบาลนะคะศรีนครินทร์นะคะไปเยี่ยมวิทย์นะคะแล้วก็ ไปซื้อของเขาบ้านไปที่พาสปอร์ตแล้วก็สิไปประชุมนะคะประชุม ที่ออฟฟิศนะคะวันนี้ นะมารีวิวกันหน่อยนะคะมารีวิวกันหน่อยที่รักอยากรู้ความคิดเห็นของแต่ละคนเพราะว่า เจนเจอใน TikTok เลยไปเยี่ยมวิทย์ตอนไหนนี่ยายแต่งหน้าอยู่นี่ไปน้ำแย่บอ ชอบ วิทย์น่าจะยังไม่ฟื้นนะคะตอนนี้อยู่ในห้อง ICU ค่ะต้องอยู่ใกล้มือหมอนะคะที่รับทราบมานะ ต้องอยู่ใกล้มือหมอนะคะยัง ผ่าตัดเสร็จแต่ว่าวิทย์ยังไม่ฟื้นนะคะ โอ้ยขอเลือตัวมัน ใจข่อยบ่ดีเมื่อวานนี้ตุ่มๆตอมๆอยู่นะคะแต่ว่าเราต้องทำงานนะคะ แต่ว่าการผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะผ่านพ้นไปด้วยดีพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ว่าความดันก็ปกตินะคะการเต้นของหัวใจก็ปกติความดันปกตินะคะแต่ว่าวิทย์ยังไม่ฟื้นนะคะก็ขอคนละหนึ่งกำลังใจนะคะให้วิทย์ด้วยนะคะวิทย์เนี่ยนั่นเป็นคนที่แบบบ่ค่อยเว้า นะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแต่เป็นคนที่ทำอะไรทำไวทำเร็วเรื่องเวลานี่วิทย์ไม่ต้องห่วงเลยการทำงานเต็มที่บอกอย่างเราก็ฟังเวลาไปเข้าห้องน้ำมันสิ มันก็ไปเป็นหมู่ วิทย์น่ะ เวลานั่งสนิทนั่งกับสิเว้ากับสิกัดกันอยู่สองคนนั่นล่ะ แบบมาเจอเรื่องแบบนี้ก็โอ้ ใจหนูก็บ่ดี นะคะ ขับรถดีๆลูกไปเยี่ยมกันนะครับ บนรถแห่ไม่ต้องมีแดนก็ได้ค่ะพื้นที่มันแคบต้องหาสลิงมาใช้เพื่อความปลอดภัย <laughs> โอเคค่ะนะคะเรื่องแบบ อุบัติเหตุมันก็บ่อยากให้เกิดขึ้นกับผู้ใดนะคะเราไม่สามารถรับรู้ล่วงหน้าได้ว่าวันนี้ใครจะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามแต่อยากให้ทุกคนมีสติ แล้วก็ รักตัวเองให้มากๆอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะคะอย่าประมาทในการใช้ชีวิต อย่างนี้อย่างหนูนี่คันหนูเมาขับ เมาจนแบบหนูไม่มีสติหรือว่าหนูเริ่มรู้สึกว่าหนูทรงตัวเองไม่ได้แล้วหนูจะไม่ขับรถเหมือนกัน นะคะไม่ว่าอะไรก็ตามแต่จะเมาหรือไม่เมาเราก็ไม่สามารถรับรู้ได้แต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแล้วตรงนี้เราไม่สามารถรู้ได้เพราะว่าเราไม่สามารถยังบ่ทันได้สืบหาต้นสายปลายเหตุอีหยังใดจังซี่นะคะแต่ว่าอันนี้ว่าถึงเรื่องตัวของหนูเนาะว่าถ้าเกิดหนูเมาหนูยังสิหนูสิ save ตัวของเลยเพราะว่า มันมีหลายคนอุบัติเหตุตามท้องถนนที่เราไปทำงานเราก็เจอกันมาบ่อยแล้วเจอกันมาเยอะแล้วนะคะแล้วนี่มาเกิดกับคนใกล้ตัวเรามาเกิดกับเพื่อนเรามาเกิดกับทีมงานที่เราทำงานด้วยกันทุกวันใจมันก็เสียอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้วิทย์ด้วยนะคะขอให้วิทย์หายไวๆนะคะวันนี้ก็จะเดินทางนะคะไปเยี่ยมวิทย์นะคะก็ขอให้ มีปาฏิหาริย์ขอให้วิทย์กลับมาแข็งแรงไวๆแล้วก็กลับมาร่วมงานกันเนาะนะคะคิดฮอดนะคะเพราะว่านางก็เป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่งชีวิตกำลังแบบสิได้ดีกำลังมีเงินเก็บกำลังมี FC กำลังมีบ้านฮักกำลัง มีชีวิตที่ดีขึ้นก็ มาเจอเรื่องที่ ไม่โอเคเนาะนะคะคนเฮามันกะ เว้ายากค่ะเรื่องแบบนี้มันทั้งวิทย์เป็นเสาหลักครอบครัวนะมีแม่ผู้เดียวจังซี่นะคะแบบ ก็แบบ ไม่อยากซึ้งเลยแบบ เนาะหนูเข้าใจความรู้สึกเลยอะหนูเข้าใจความรู้สึกตรงนี้มากๆเพราะว่า มัน หนูก็เหมือนกันถ้าวันหนึ่งหนูเป็นอะไรไปอ่ะ แม่หนู ครอบครัวหนูก็ต้องลำบากอะไรแบบนี้หนูเข้าใจความรู้สึกนี้นะ ซึ่งแบบไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ก็ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงคิดซะว่าเป็นทุกขลาภเด้อวิดเด้อ ตัวฟื้นแล้วตัวเบิ่งไหลสดเฮาเด้อถือซ้อนเป็นทุกขลาภเนาะเฮาได้รับทุกข์แล้วบ่เนี่ย ฟื้นขึ้นมาตัวอาจสิรวยเลยตัวอาจสิแบบ ชีวิตดีขึ้นคนเราช่วงชีวิตคนเรามัน อาจจะเป็นเบญจเพสหรืออะไรก็ตามแต่ช่วงชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะแต่ก็ขอให้เพื่อนผ่านไปได้ดีแล้วก็ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอีหยังก็ตามแต่เฮาเชื่อว่าตัวสิสู้แล้วก็ ตัวสิได้รู้ว่า ทุกคนฮักตัว มากๆเป็นห่วงแกมากๆนะคะก็เป็นกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจให้วิทย์ด้วยนะคะ ไปหาแล้ว ลงบอกอาการได้ค่ะได้เดี๋ยวหนูบอกอาการนะคะเดี๋ยวหนูแจ้งให้ทราบในเพจนะคะทุกคนมาที่นี้มาเขาเรื่องอันรถแห่เมื่อวานนี้นะคะรีวิวมาหน่อยนะคะอย่างคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าไม่อยากแดนเซอร์พื้นที่มันน้อยไม่อยากให้แดนเซอร์ขึ้นใช่ไหมคะ จริงๆมันก็ได้ทั้งสองแบบนะคะแม่มันได้ทั้งสองแบบแม่ก็ คือมันเป็นการเปิดตัวรถแห่โตเกียวมิวสิกเนาะเมื่อวานนี้เนาะมันว่าเป็นงานเจ้าภาพนะเป็นการเปิดตัวรถแห่ถูกไหมคะ เราอยากให้แม่ๆเข้าใจว่าเมื่อวานมันคือการเปิดตัวรถแห่ซึ่งโตเกียวมิวสิกนะคะโตเกียวมิวสิกเนี่ย มีอย่างเนี้ยมีแดนเซอร์มีศิลปินมีบอสถูกไหมคะ แล้วที่นี่มันก็เลยแบบคือการเปิดตัวรถแห่เนี่ย เราก็ต้องขายของโซ่ของเฮานี่แหละ ขายของโซ่ของเฮาโซ่ศักยภาพของโตเกียวว่าโตเกียวเป็นแบบใดตั้งแต่จังสี่ แดนเซอร์ก็เป็นส่วนหนึ่งถูกไหมคะ บางงานเพิ่นอาจสิฮะอยากได้แดนเซอร์มาเต้นนำจังสี่ก็มีเด้ถือว่าค่ะรถแห่ ไม่ใช่ว่าเป็นรถแห่แล้วเราไม่สามารถไม่มีแดนเซอร์เป็นไปไม่ได้ ถูกไหมคะ รถแห่มีแดนเซอร์ก็มีไม่มีแดนเซอร์ก็มีขึ้นอยู่ที่เจ้าภาพจ้างแต่เมื่อวานมันเป็นการเปิดตัวรถแห่โตเกียวมิวสิกซึ่งโตเกียวมิวสิกมีทั้งแดนเซอร์มีทั้งบอสมีทั้งศิลปิน ก็เลยเป็นการขายงานโปรโมทงานได้ไปในโตน้ำจังสี่นะแม่คะแม่แดนเซอร์เฮามีผู้ใดแน่ก็ให้เบิ่งหน้าเบิ่งตากันก็ enjoy กันไปผู้นึงก็ลงเต้นข้างล่างผู้นึงก็ขึ้นเต้นข้างเทิงเป็นการ relax เป็นการฟรีสไตล์เป็นการที่เราขายงานของเราเป็นการที่ คือทุกคนสามารถม่วนกรุ๊ปได้นักร้องลงมาเต้นข้างล่างก็ได้ แดนเซอร์ขึ้นไปเต้นข้างเทิงก็ได้จังซี่นะแม่ค่ะมันคือบอกว่านี่เน้นม่วนเน้น joy เพราะว่ามันไม่ใช่งานเจ้าภาพมันเป็นงานเปิดตัวรถแห่ซึ่งบอสจัดขึ้นมาให้ฟรีสำหรับแม่แม่ FC ทุกท่านที่มารับชม ประมาณนี้นะคะอยากให้เข้าใจประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงที่แบบเป็นห่วงที่แบบว่าพากันแบบซอยคิดซอยคิดซอยแบบแนะนำหนึ่งสินะคะก็ถ้าเป็นงานเป็นอะไรต่อไปก็คงจะแบบจะผ่ากับสีเพิ่นกับสีจางมาดอกว่า2คนเด้อ4คนเด้ออย่างสินะบางคนก็บอกเอาแดนเซอร์บางคนเอาแต่ศิลปินไปก็มีอย่างสินะคะประมาณนั้นนะคะแล้วก็ อย่างเมื่อวานนะคะอยู่บนรถแห่เนาะแม่ๆเนาะอยู่บนรถแห่คำว่ารถแห่เนี่ย สำหรับเจนที่เจนเข้าใจนะคะสำหรับเจนที่เจนเข้าใจสำหรับรถแห่เนาะ รถแห่มันคือมวลกลุ่มได้ไหม ถือว่าค่ะ วิทย์มองไม่เห็นรถ10 ล้อรถมอเตอร์ไซค์2 คัน วิทย์มองไม่เห็นรถ10 ล้อรถมอเตอร์ไซค์2 คันข้างหน้าบังเขาเลย หลบออกซ้ายขวานางคันสุดท้ายหลบไม่ทันอ๋อ โอเคค่ะแม่บิ๊กกี้ขอบคุณด้วยนะคะ เพราะว่าวิทย์นะเป็นคนที่สายตาสั้นด้วยนะคะทุกคนวิทย์นะเป็นคนที่สายตาสั้นด้วยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ แล้วฝนมันน่าจะตกด้วยมืดน้ำนึงสินะแม่ค่ะ จำโตเกียวนักดนตรีเนี่ยไล่สดเนี่ยทีมงานบาวจุนเนี่ยผู้ใดอีกล่ะอัน บอดเฟมเนี่ยผู้ใดละมาเนี่ยเมื่อวานนี่อันกระเทยหนาเวทีเนี่ยท่อมหน่อยหนาเวทีเนี่ยผู้ต้องผู้เฒ่าทั้งผู้หน่อยทั้งเด็กหน่อยมีแต่คนม้วนกรุบเมื่อวานนี่ค่ะคันเบิ่งไหนไล่สดสิเห็นอยู่ ขอเรื่องพาสที่ไม่สุภาพเจนจะ100% เพราะมีเด็กชมเยอะค่ะลูก ตรงนี้เดี๋ยวหนูจะปรับเปลี่ยนให้นะคะตรงนี้เดี๋ยวหนูจะปรับเปลี่ยนให้นะคะเพจหนูเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกเพจเนาะแล้วก็เฟซหนูเจนนี่ซีโฟหรือว่าทักมา TikTok หนูก็ได้เจนนี่ซีโฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทักมาแจ้งหนูส่วนตัวได้เลยแต่ถ้าเอาไปลงแบบนั้นมันดูแบบมันดูไม่ได้เป็นการเตือนกันนะคะมันดูเป็นการแบบ นึกภาพออกไหมอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ละคนต่างคนต่างความคิดหนูก็ไม่ได้ซีเรียสแต่หนูอยากให้ทุกคนอ่ะเข้าใจตามนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าถ้าหนูทำตรงไหนไม่ควรทักมาหาหนูได้เลยหนูน้อมรับฟังนะคะหนูน้อมรับฟังและหนูน้อมขอโทษแม่แม่ FC ทุกๆคนที่แบบทั้งชอบและทั้งไม่ชอบผู้ใดชอบหนูก็ขอบคุณผู้ใดบ่มักสิกติชมหนูได้นะคะแล้วก็กราบขอโทษด้วยนะคะ ได้เลยค่ะกระโปรงจีบบานๆเนาะขอบคุณค่ะ18บวกลดลงนิดๆได้เลยค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูลดลงให้นะคะ <laughs> มันแล้วแต่คนมักบ่มักได้แม่บางคนเขาชอบเขาก็โอ๊ยมวนแห้งจังสันจังสี่หางานตัวผุนมืออื่นเมื่อวานเห็นลงรถแห่มา ผู้สาวงามงามยางมาว่าพี่เจนนี่ หนูหารถแห่โตเกียวมิวสิกไปว่าสันเอากล่องว่าอยู่พี่เจนนี่แล้วก็น้องยูริเด้อจวดแห้งว่าสันเพิ่นมักเพิ่นหาวเพิ่นมักหลายนะคะงานบวชแฟนหรือว่างานแต่งนี่ล่ะเพิ่นว่านะคะเดี๋ยวเพิ่นดูคิวอยู่นะคะแต่ว่าเพิ่นบอกไว้แล้วล่ะว่าสัน ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณที่ชื่นชอบขอบคุณที่ชื่นชอบในสไตล์แบบนี้นะคะมันแล้วแต่ แล้วแต่คนแล้วแต่สไตล์บางคนเพิ่นก็มักเรียบร้อยบางคนเพิ่นก็มักขาวๆด้องๆบางคนเพิ่นก็มักเคี้ยวๆจังซี่นะแม่ค่ะต่างคนต่างความคิดต่างคนต่างหลายความคิดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้อง ดูที่เจ้าภาพด้วยสมมติว่าเจ้าภาพงานนี่เป็นจ้างไปว่าเพิ่นอยากได้หาวดองๆเพิ่นอยากได้แบบนี้ล่ะเฮาก็ต้องเฮ็ดตามเจ้าภาพที่เฮารับเงินเพิ่นมาถูกบ่ล่ะแม่ ถูกไหมคะถูกไหมถ้าเป็นกรณีอันนี้เป็นกรณีที่เจ้าภาพจ้างนะถ้าเจ้าภาพว่าเอาแบบนี้เลยน้องเจนเฮ็ดเลยเอาเลยแม่มักเอามุนๆเฮ็ดจังซี่จังซั่นเฮาก็ตามเจ้าภาพเพราะเจ้าภาพเป็นคนจ้างเฮาถูกป่ะคะ ประมาณนั้นอยากให้เข้าใจอยากให้แบบอยากให้เข้าใจแต่ว่าอันไหนที่แบบดูเยอะเกินไปเดี๋ยวหนูจะปรับเปลี่ยนให้นะคะไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุอะไรกับตัวเองเลยเพราะว่าการที่เราจะเกิดอุบัติเหตุอ่ะมันไม่ใช่แบบ ใครผู้ใดสิอยากมานอนอยู่โรงพยาบาลเนาะถือบอกคนอย่างคนที่แบบเจอแฟนคลับ FC มันกับบ่มีอย่างสิมันไม่มีใครอยากให้เป็นเกิดอะไรแบบนี้แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วอยากให้เป็นกำลังใจให้กันมากกว่าที่จะแบบน้องวิทย์บ่ใส่หมวกกันน็อกน้องวิทย์จังสันจังสิไม่เอาหนูไม่อยากให้มันเกิดแบบนี้ไม่อยากให้คนแบบพูดอะไรแบบนี้เลยเป็นกำลังใจให้วิทย์แล้วก็อวยพรให้วิทย์หายไวๆกลับมาแข็งแรงไวๆดีกว่านะคะทุกคนขอความร่วมมือด้วยนะคะ อยากให้หนูใส่กางเกงแบบเมื่อวาน อยากให้หนูใส่ กางเกงแบบนี้แบบเมื่อวานไม่มีดราม่าเลยขอบคุณค่ะเรื่องชุดสวยทันสมัยขอบคุณครับ ป้าชอบที่หนูเป็นตัวเองจ้ะลูก แต่ชุดขาวกับชุดที่หนูใส่ล่าสุดเซ็กซี่มากขอบคุณครับเห็นบอเรื่องชุดเพิ่นบอกให้เปลี่ยนหนูก็เปลี่ยน หนูก็เปลี่ยนไม่ต้องกลัวว่าบอกหนูไม่ได้หนูบอกได้นะคะกระโปรงสีดำน่ะหนูเอาตรงๆหนูแจ้งก่อนเลยว่าหนูเนี่ยตั้งใจซื้อมานี่แหละแต่หนูไม่คิดว่าน้องมันจะ มันก็จริงๆน้องมันไม่ได้สั้นขนาดนั้นมันเป็นเอวต่ำ มันเป็นเอวต่ำแต่ลืมนึกภาพไปว่ามันเป็นกระโปรงหนังพอมันกระโปรงหนังมันมีซับในอยู่แล้วแม่มันเป็นกระโปรงหนังแล้วเราใส่เสื้อหนังไงพอเราใส่เสื้อหนังปุ๊บหนังกับหนังมันตีกันมันเลยเหือกันขึ้นไปที่นี่พอมันเหือกันขึ้นไปนี่มันเห็นงามตูดน้อง มันเลยเห็นงามตูดหนูแต่ว่าแม่ไม่ต้องห่วงเลยถุงน่องหนูหนาประมาณ8 เซนติเมตรค่ะ แต่ดากไล่ก็ยังไม่เห็นหอดไล่ดากไล่หน่อยไหมคะมันหนาไหนจะถุงน่องไหนจะสเตย์หนูอีกไหนจะลองโอ๊ตไหนจะซับในหนูอีกหนู save ตัวเองอยู่นะครับ พี่ส่งกระโปรงกางเกงให้หนูด้วยน่ารักจังเลยพี่พลอยขอบคุณค่ะ เจนนี่ตรงน่ารักไม่สตอขอบคุณค่ะ บอกเป็นตาหักหลายจังสิเขาถึงเรียกว่าศิลปินบ้านโตเกียวขอบคุณค่ะ น้องเจนนี่แต่งแบบใดก็น่ารักขอบคุณค่ะคิวงานแน่นเลยไม่มีโอกาสได้ F ชุดน้องเลย <laughs> ใช่หนูไม่ค่อยได้ขายชุดเลยค่ะเพิ่งจะโลชุดไปนะคะโลชุดไปกับบ้านในเบิงอันผู้ใด F มีอย่างเนี้ยคิดไปคิดยอดไป2-3 คนหนึ่งค่ะบ้านในเบิงอยู่ ไปหาน้องวิทย์ตอนไหนเนี่ยค่ะแม่แต่งตัวเสร็จแล้วก็จะไปแต่ว่ารอบเยี่ยมน่ะคือเที่ยงกับบ่ายแล้วก็6 โมงกับ1 ทุ่มแต่ถ้าหนูไปไม่ทัน หนูจะไปรอบประมาณ6 โมงเสร็จเยี่ยมวิทย์เสร็จปุ๊บหนูก็สิมาประชุมต่อค่ะ เพราะหนูต้องไปทำพาสปอร์ตด้วยวันนี้หนูจะไปทำพาสปอร์ตแล้วก็ไปซื้อของเข้าบ้าน รอบบ่ายโมงเยี่ยมวิทย์ไปท่านเหรอต้องรอบแรง เฮ็ดธุระก่อน แชร์แล้วขอบคุณครับ แม่เดือนสวัสดีจ้า อยากให้เจนนี่มัดผมเอา เดี๋ยวมัดให้นะคะแต่ว่าวันนี้หนูขออนุญาตปล่อยเด้อ เฮ็ดหลายๆทรงค่ะเปลี่ยนทรงไปเรื่อยๆจะได้ไม่เบื่อกันนะคะที่รัก เขาก็สิเป็นไปเรื่อยๆค่ะมัดแน่ปล่อยแน่นะคะ แม่จะได้ดูในหลายๆลุคไง